เรานะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำพูนค่ะตอนนี้ที่จังหวัดลำพูนนะคะก็เตรียมที่จะผลักดันให้เป็นเมืองสุขภาวะสุขภาพที่ดีและความมั่นคงทางอาหารสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะประชุมร่วมกับคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำพูนกลุ่มเครือข่ายองค์กรภาครัฐภาคเอกชนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาวะของจังหวัดลำพูนค่ะร่วมรับฟังความคิดเห็นวาระสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 13 โดยเตรียมผลักดันจังหวัดลำพูนให้เป็นเมืองสุขภาวะสุขภาพที่ดีและความมั่นคงทางอาหารสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืนค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีนิทรรศการและการให้บริการด้านสุขภาพเช่นตรวจหาสารพิษตกค้างการสาธิตและจำหน่ายพืชผักอาหารพื้นบ้านกาดก้อมหริพุนชัยการให้บริการน้ำดื่มสมุนไพรขจัดพิษสาธิตแจกจ่ายสารชีวพันธุ์ให้แก่ผู้เข้าร่วมงานถือได้ว่าเป็นทางออกและแนวทางแก้ไขปัญหาในการยกเลิกการใช้สารเคมีอันตรายของประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วครับ
ค่ะพูดถึงในเรื่องของสารเคมีอาจจะไม่ได้เห็นผลในวันนี้พรุ่งนี้แต่ถ้าเราเริ่มต้นแล้วนะคะไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมียังไงในอนาคตสุขภาพดีแบบยั่งยืนแน่นอนนะคะ
ครับ อย่าเข้าใจว่าจะเป็นเฉพาะชาวนาหรือเกษตรกรที่จะมีสารพิษตกค้างในร่างกายเราเองทั้งหลายที่กินผ่ลไม้สดผักสด
ค่ะ ใช ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะมีสารพิษตกค้างในร่างกายเช่นเดียวกัน
อืม